แบบนี้ไม่เคยเห็น ไม่เคยกินมาก่อนเลย
อืมใช่ เพราะเราอะไม่มีสตางค์ซื้อ เนี่ยคงแพงมากสินะ
อย่าไปสนใจเลยว่าแพงหรือไม่แพง แบ่งกันกินนะ ถ้าไม่พอฉันจะไปเอามาให้อีก ที่บ้านนะยังมีอีกเยอะ
อืม ดีดีเอามาอีกก็ดีนะ
อืม
อืม อืม
อืมอืม
อร่อยจริงๆด้วย
ใช่
อร่อยจริง
อร่อย
แตงโมรู้สึกดีใจและมีความสุข ที่เห็นเด็กชาวไร่กินขนมที่เธอเอามาให้อย่างเอร็ดอร่อย และแตงโมก็ขอตัวกลับ
งั้นกลับบ้านก่อนนะ
อืม
จะเอาอีกไหม จะเอามาให้อีก
โอ้ยโอ้ย
อืม
พอแล้วล่ะ
เป็นไง
แค่นี้ก็ขอบใจมากแล้วที่เธอเอาขนมอร่อยๆมาให้เรากิน
แล้วเธออะชื่ออะไรล่ะ
ฉันชื่อแตงโม
อ๋อฉันน่ะชื่อจุกและนี่ก็ชื่อเปีย
อืม เธอมีน้ำใจกับพวกเรา ขอให้เราตอบแทนเธอบ้างสิ
ไม่ต้องหรอก ฉันไปละ